ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่อง Sniper Channel นะครับ สำหรับ ภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือนะครับ คุกขี้ไก่นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือคุกขี้ไก่นะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ว่า ฝรั่งเศสนะครับ มีการนะครับจับเฉลยคนไทยนะครับ มาขังนะครับภายใน ตึกที่ว่าที่เขาเรียกว่าคุกขี้ไก่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็เป็น คล้ายๆกับว่า เอาเฉลยนะครับเฉลยศึกนะครับ สร้างเมื่อพ.ศ.นะครับ2436นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือ ข้อมูลนะครับนี่คือข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับประวัตินะครับคุกขี้ไก่นะครับ ก็สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ.นะครับ2436นะครับรัฐศักราชนะครับ112นะครับเมื่อฝรั่งเศสได้เข้ายึดเมืองจันทร์นะครับจันทบุรีนะครับ ในกรณีพิพาทเรื่องดินแดนนะครับฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะครับ แต่เดิมนะครับทหารฝรั่งเศสนะครับได้ ใช้ตัวตึกหลังนี้นะครับเป็นป้อมปืนนะครับ เรียกว่าป้อมนะครับฝรั่งเศสนะครับ แต่ต่อมาภายหลังนะครับไม่ได้ใช้งานจึงดัดแปลงให้เป็นคุก เพื่อใช้กักขังนะครับคนไทยที่ต่อต้านฝรั่งเศสและทหารยวนนะครับ ที่นอกรีตนะครับมีลักษณะเป็นหอสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ กว้างยาวด้านละประมาณ 4.40 เมตรนะครับ สูงประมาณ 7 เมตรนะครับมีช่องระบายอากาศนะครับ อยู่2แถวนะครับหลังคาโป่งนะครับ เล่ากันว่าเป็นคุกที่ทรมานมากนะครับเพราะ ชั้นบนใช้เป็นนะครับที่เลี้ยงไก่ ซึ่งจะถ่ายมูลลาดศีรษะนักโทษที่ถูกคุมขังตลอดเวลา จึงเรียกว่านะครับคุกขี้ไก่นะครับ เนี่ยนะครับประวัติศาสตร์นะครับ คือความโหดร้ายนะครับของสงครามนะครับ อันนี้คือนะครับเดี๋ยวจะให้ชมบริเวณรอบๆนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะครับก็จะมีสวนหย่อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะพาเดินไปดูรอบๆนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับ อันนี้คือคุกขี้ไก่นะครับ ที่ <coughs> อ่านประวัติศาสตร์คร่าวๆนะครับ ที่อ่านให้ฟังไปแล้วนะครับเนาะ เนี่ยครับ ก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนช่องระบายนี้ก็นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นช่องระบายนะครับ จากช่องระบายนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นนะครับ เนี่ยครับก็จะดูข้างในนะครับ ก็จะเห็นนะครับเป็นไม้แผ่นกระดานอยู่นะครับ ลักษณะก็น่าจะทำเป็นนะครับ ที่ ขั้นนะครับที่กั้นด้านบนนะครับ ไว้นะครับเลี้ยงไก่เพื่อจะให้ ไก่ขี้ลงมานะครับ ขี้ ลงมาลด พวกเชลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือบริเวณนะครับรอบด้านนะครับ อันนี้ตามสภาพนะครับน่าจะเป็นนะครับ การทรุดตัวนะครับ ของดินนะครับนะก็ มองดูเป็นเอียงๆนะครับเพื่อนๆนะครับ มองดูก็จะเป็นลักษณะเอียงนิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะมองด้านนี้ก็เป็นเอียงไปด้านซ้ายนะครับ อันนี้นะครับคุกขี้ไก่นะครับ ที่ว่าสมัยที่ว่าสงครามนะครับ ฝรั่งเศสนะครับบุกยึดเมืองจันทร์นะครับ ก็จะใช้นะครับ ป้อมปราการนะครับป้อมปืนเนี่ยนะครับดัดแปลงเป็นคุกนะครับเนาะ ก็มีความโหดร้าย คือว่า เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ ให้ไก่นะครับขี้นะครับลงมาลดหัวนะครับ เชลยศึกนะครับที่ต่อต้านนะครับ พวก ฝรั่งเศสนะครับเนาะ พวกทหารฝรั่งเศสนะครับพวกยวนนะครับแล้วก็คนไทยนะครับที่ ต่อต้านนะครับ คนไทยหรือว่าคนยวนนะครับ ที่ต่อต้าน ทหารฝรั่งเศสก็จะโดนจับมาขังไว้ในนี้นะครับ โดย มีการเลี้ยงไก่ไว้นะครับ ให้ขี้รดหัวนะครับ ของนักโทษนะครับ หรือว่าเชลยนะครับ สมัยก่อนเขาจะเรียกเชลยนะครับเขาไม่ได้เรียกนักโทษนะครับเขาเรียกเชลยศึกนะครับ สมัยสงครามนะครับ สงครามโลกนะครับเนาะเขาก็จะเรียก เชลยศึกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็บริเวณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มี นะครับ พ่อไก่นะครับ อันนี้คือพ่อไก่นะครับ จะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ อันนี้บริเวณด้านหน้านะครับคุกขี้ไก่นะครับเนาะ ก็จะให้ดูรอบๆนะครับ โดยรอบบริเวณนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Sniper Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ